10 สัตว์ประหลาดของ Trevor Henderson ในวันนี้จะเป็นส่วนผสมของความน่ากลัวทั้งสัตว์ประหลาดผีและบุคคลลึกลับโดยจะเป็นสิ่งที่หลบซ่อนอยู่ในป่าและบางจำพวกก็แอบแฝงอยู่ในเงามืดตามบ้านเรือน อย่างไรก็ดีโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ และ10 อันดับทั้งหมดในวันนี้มีอยู่ว่า The Very Scary Man เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่สร้างขึ้นโดย Trevor Henderson ปัจจุบันยังไม่ทราบแน่ชัดถึงสถานที่อยู่อาศัยหรือหลบซ่อนรวมถึงการปรากฏตัวด้วย ที่แน่ๆก็คือเป็นอะไรสักอย่างที่เราไม่ควรเข้าใกล้ ผู้ชายคนนี้น่ากลัวมีตาที่กลวงลึก ภายในหลุมอันดำมืดนั้นมีในตาจุดเล็กๆเหมือนกับหมุดสีขาวจ้องมองอยู่ จมูกและปากที่ยื่นออกมาอย่างบิดเบี้ยวโดยรวมแล้วเป็นรอยยิ้มที่ไม่ปกติมาก เขามีคอที่เรียวยาวและผิดธรรมชาติอย่างที่สุด สิ่งที่ยืนยันถึงการมีตัวตนของเขาคือประกาศล็อกดาวน์ของเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในเขตชนบท ที่ประกาศเสียงตามสายว่า สำหรับพลเมืองทุกคนขอให้อยู่แต่ในบ้านของคุณ ขณะนี้รัฐได้ออกคำสั่งปิดสำหรับธุรกิจที่ไม่จำเป็นทั้งหมดแล้ว หากจำเป็นต้องออกไปข้างนอกควรสวมหน้ากากหรือผ้าคลุมหน้าเอาไว้ตลอด และหากพบเห็นบุคคลประหลาดที่มีความสูงผิดมนุษย์ก็ขอให้รีบหลบหนีโดยทันที เพราะบุคคลอันตรายนี้จะมีปฏิกิริยากับฟันของมนุษย์ โดยผู้เคราะห์ร้ายทุกคนจะถูกมันเลาะฟันออก ขออวยพรให้ทุกท่านปลอดภัยจนกว่าการช่วยเหลือของส่วนกลางจะมาถึง ฟังจากประกาศแล้วน่ากลัวไม่ต่างจากโควิดเลยนะครับ Skinwalker เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก ดูคล้ายกับบิ๊กชารีที่เคยเสนอไปใน EP 1 มีผู้คนพบเห็นมันครั้งแรกระหว่างที่มันกำลังหลบหนีออกมาจากโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ มันมีขาที่ยาวจมูกหรือจะงอยปากที่แหลมและไม่มีผิวหนังอยู่บนร่างกายเลยเหมือนว่าร่างกายทั้งหมดนั้นจะประกอบจากก้อนเนื้อเป็นชิ้นๆ การเคลื่อนไหวของมันนั้นไวมากซึ่งเป็นการพบเห็นในช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่มันจะวิ่งตัดถนนและมุ่งหายเข้าไปในท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ของเมือง พาร์คสตัมเบอร์มีรูปร่างเป็นโครงกระดูกสูงผอม แขนยาว รวมไปถึงมือและขาก็เรียวยาวติดกระดูก น่าแปลกที่มันไม่มีฝ่าเท้า สิ่งมีชีวิตตัวนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นมิตร ถูกพบครั้งแรกโดยคนส่งหนังสือพิมพ์ที่ปั่นจักรยานฝ่าหมอกยามเช้า ในครั้งแรกเขาคิดว่าเป็นใครสักคนที่มาวิ่งออกกำลังกายยามเช้า แต่ท่าทางลักษณะการเดินที่ดูไม่มั่นคงก็ทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติ จนเมื่อเขาปั่นจักรยานเข้าไปใกล้ จึงได้เห็นร่างติดกระดูกผอมสูงนั้นว่ามีใบหน้าที่มีรูลึกคล้ายกับหลุมดำหลายจุดเต็มไปหมด Armless Creature เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์สองเท้าที่ไม่มีแขน มีผิวสีขาวออกไปทางซีด ลักษณะของผิวนั้นบางมาก จนดูเหมือนจะมองทะลุเข้าไปเห็นเส้นเลือดและอวัยวะภายใน หากคุณสงสัยในประวัติของสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ ลองมาฟังปากคำจากผู้ที่เคยพบเห็นมันมาก่อนดูนะครับ ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินทางกลับบ้านบนถนนสายเล็กๆ เขาอาศัยอยู่แถวชานเมือง พอใกล้ค่ำหน่อยก็ไม่มีใครใช้รถใช้ถนนกันแล้ว การเดินเท้าในเวลาโพเพแบบนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องอันตรายแต่อย่างใด แต่อากาศที่ร้อนอบอ้าวก็ทำให้เขาแวะซื้อไอศกรีมติดมือมาด้วยเพื่อคลายร้อน ขณะที่เขากำลังเพลิดเพลินกับของหวานเย็นๆ จู่ๆหนุ่มคนนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนที่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดดังมาจากป่าข้างทาง เขาคิดเองว่าอาจจะมีใครได้รับบาดเจ็บอยู่ในนั้นจากอะไรสักอย่างที่เขายังไม่แน่ใจ ด้วยความที่มีจิตสำนึกอยากจะช่วยเขารีบเลียของหวานในมือให้หมดในครั้งเดียวพร้อมกับย่างสามขุมเดินตรงเข้าไปทางต้นเสียง ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆก็ลุกออกมาจากราวป่า ตัวมันสูงมากขนาดพอๆกับเสาไฟต้นหนึ่ง ส่วนแขนนั้นไม่มีหัวก็ลีบๆเล็กๆ แถมเดินแกว่งไปแกว่งมาอย่างรุนแรง เจ้าตัวนี้เหมือนมันกำลังพยายามเดินข้ามถนนอย่างหนักหน่วง พร้อมพ่นลมหายใจออกมาตลอดเวลา แต่ดูเหมือนว่ามันจะดูเจ็บปวดทุกครั้งที่ทำแบบนั้น ไม่ต้องบอกคุณก็คงรู้ว่าชายคนนี้จะวิ่งหนีกลับมาเร็วแค่ไหน ครายเบบี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างคล้ายมนุษย์และดูเหมือนจะเต็มไปด้วยฝุ่น มันมีผิวเหมือนยางลบสีชมพู ใบหน้าของมันดูเหมือนจะกรีดร้องอยู่ตลอดเวลา แขนและขาของมันนั้นอวบอ้วน หากคุณบังเอิญผ่านไปในที่ที่มันอาศัยอยู่ บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงเล็กๆ คล้ายกับเสียงของทารกกำลังร้องไห้ ในตึกร้างนอกเมืองแห่งหนึ่ง วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้ไปสำรวจที่รกร้างกัน พวกเขาแยกกันไปสำรวจตามจุดต่างๆ แม้มันจะเป็นอาคารที่ไม่ใหญ่มาก แต่ในบางจุดก็มืดเพราะแสงอาทิตย์เข้าไม่ถึง ทั้งหมดได้ยินเสียงคล้ายกับเด็กร้องไห้ จึงพยายามเดินลึกเข้าไปสำรวจดู จนทั้งหมดได้พบกับต้นตอของเสียงเด็กร้องไห้นี้ มันดูคล้ายมนุษย์ แต่ก็มีลักษณะที่น่ากลัวและตัวใหญ่กว่ามาก ก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะรีบวิ่งหนีออกมา น่าเสียดายที่เพื่อนคนที่รั้งท้ายที่สุด เกิดพลัดหลงกับคนในกลุ่ม และก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นเขาอีกเลย รอเฮดเล็กซ์เป็นสัตว์ประหลาดสองเท้าสูง 20 ฟุต อุ้งมือที่มีนิ้วยาวใหญ่ เล็บเรียวยาวแต่หงิกงอของมัน ทำให้คุณรู้สึกน่ากลัวได้ไม่ยาก ปากของมันนั้นกว้าง พอจะงับกวางเข้าไปได้ทั้งตัว อุดมไปด้วยฟันอันแหลมคมที่อัดแน่นอยู่ในช่องปาก มันพร้อมจะกระโดดเข้ามาเขมือบคุณได้ตลอดเวลา หากคุณไม่ระวังตัว คงไม่ต้องถามถึงอุปนิสัยของมันนะครับ เพราะมันไม่เป็นมิตรกับคุณอย่างแน่นอน มันชอบอาศัยอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ นิสัยรักสงบ แต่ก็เชื่อได้เลยว่า มันอาจจะเป็นฝันร้ายของคุณแน่นอนถ้าได้พบมัน เหมือนกับนักเดินป่าคนหนึ่งที่สูญเสียเพื่อนร่วมทางไปถึง6 คน จากการโจมตีของมันในครั้งเดียว Dog Creature เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูคล้ายกับไดโนเสาร์ มันมีสองขาและลำตัวที่มีกระดูกสันหลัง มีรูม่านตาขนาดใหญ่ โพรงจมูกที่ไม่มีผนังปิดกั้น และปากที่มีฟันจำนวนมาก ไม่มีผิวหนัง มีแต่เนื้อเปลือยที่เกาะอยู่บนกระดูก น้อยคนนักที่จะเคยเห็นมันแบบเต็มตัว เพราะมันนิยมการอยู่ในที่มืด มีเรื่องเล่าหนึ่งว่า ชายคนหนึ่งเปิดประตูโรงรถทิ้งเอาไว้ เพราะต้องการจะนำขยะออกมาวางไว้ที่ถังขยะหน้าบ้าน ในขณะที่เขากำลังเดินจะไปปิดประตูโรงรถ เขาก็เห็นเหมือนมีคนและเงาที่พาดผ่านเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นเมื่อมองดูดีๆแล้วมันคงเป็นมนุษย์เสียไม่ได้ เสียงฟันของมันบดขยี้ดังลั่นในคืนที่ดึกสงัดแบบนี้ ก่อนที่ประตูไฟฟ้าจะค่อยๆเลื่อนปิดลงและมันก็ไม่ได้พยายามจะบุกเข้ามา Sawfish Man เป็นสัตว์ที่สร้างขึ้นโดย Trevor Henderson ใบหน้าของมันยาวมากเหมือนกับปลาบางชนิด ในภาพนี้เป็นห้องใต้ดินที่มีเครื่องซักผ้า แต่ในความมืดนั้น Sawfish Man กำลังเคลื่อนกายมา หัวที่มีเลื่อยยาวคล้ายฟันที่แหลมคมของมันโผล่แทรกออกมาก่อนในความมืด ดูเหมือนว่ามันกำลังสนใจอยากจะรู้วิธีขี่จักรยาน และที่ใดที่มันปรากฏตัวขึ้นจะพบกับกลิ่นน้ำเกลือเก่าๆฟุ้งอยู่ในอากาศ มีรายงานจากทีมลาดตระเวนชายหาดของไมอามี่ระบุเอาไว้ว่า พบกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ในคืนหนึ่งของการลาดตระเวน และทำให้หนึ่งในทีมนั้นต้องเสียแขนข้างหนึ่งไปตลอดกาล Breaking News เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์แต่มีขนาดที่มหึมามาก เนื้อตัวของมันมีสีดำมีแขนที่ยาวกว่าขา ดูเหมือนส่วนของคอจะบิดเบี้ยวมีท่าทางที่คล้ายกับต้องคอยก้มหัวอยู่ตลอดเวลา ปรากฏตัวครั้งแรกริมทางหลวงชนบทจนกลายเป็น Breaking News หรือที่แปลว่าข่าวด่วน ตามที่สำนักข่าวท้องถิ่นรายงานไว้ แต่ไม่นานคลิปนั้นรวมถึงรูปภาพก็ถูกลบออกโดยรัฐบาล มีเพียงภาพจากมือถือของคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งที่ถ่ายภาพช่วงเวลานั้นเอาไว้ได้ เผยให้เห็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดสูงราว500 เมตรเป็นอย่างต่ำ ผีผ้าฝ้าย มันเป็นสิ่งไร้ชีวิตสีขาวที่ล่องลอยในอากาศ ดูเหมือนว่ามันจะทำมาจากผ้าฝ้ายจึงเป็นที่มาของชื่อตามที่มีคนพบเห็น มักจะลอยผ่านอากาศในคืนที่มืดสนิท มันเป็นผีที่อันตรายมีจิตมุ่งร้ายกับมนุษย์ทุกคน มีเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้นโดยมีต้นเหตุมาจากมันเป็นจำนวนมาก มีข่าวหนึ่งที่นักวิเคราะห์ได้เชื่อมโยงเอาไว้ว่าเช้าวันที่ 23 มิถุนายน ในปีค.ศ. 2013 ครอบครัวนาวิสถูกค้นพบในบ้านของพวกเขาเอง หลังจากที่เพื่อนบ้านไม่เห็นคนในบ้านออกมาใช้ชีวิตประจำวันกันอย่างที่ควรจะเป็น จึงได้โทรไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ภายในบ้านหลังนั้นพบร่างทั้งสี่ร่างนอนนิ่งอยู่กับพื้นมีสภาพกลายเป็นศพมาแล้วหลายสัปดาห์ สาเหตุการตายเกิดจากภาวะขาดอากาศหายใจ หลังจากเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพก็พบผ้าฝ้ายติดอยู่ลึกเข้าไปในคอของพวกเขา นักสืบชราในภาพที่เห็นนี้เหมือนเขาจะทำให้เด็กๆที่พบเจอเขาต้องพากันหวาดระแวงและกลัวทุกคน เขาเป็นชายสูงอายุที่แปลกและมีเอกลักษณ์มากมีรูปร่างที่สูงแต่งตัวสไตล์สายลับที่เหมือนกับการ์ตูนในสมัยก่อน แม้ว่าเขาควรจะมีลักษณะคล้ายกับนักสืบแต่ลำตัวของเขานั้นก็ดูผิดเพี้ยนไป แขนที่ยาวผิดลักษณะรวมถึงท่วงท่าที่เขาใช้เดินเหมือนกำลังเต้นเสียมากกว่า เขาไม่ได้เป็นศัตรูหรือเป็นอันตรายกับใครแต่ในยามที่มีคนเห็นเขานั้นนั่นหมายถึงว่าเขากำลังตามสืบคดีอะไรบางอย่างอยู่ The Night Watchman มันเป็นนกกระจอกเทศที่มีผิวหนังซีดขาว มีหางยืดยาวมีคอที่ยืดได้แบบไม่จำกัดเหมือนกับลองฮอสที่เคยเสนอไปใน EP ที่ 1 มันมีตาที่ลึกลงไปเป็นหลุมลึกเกือบจะหายเข้าไปในกะโหลก จมูกของมันก็เหมือนกับรูจมูกที่อยู่บนหัวกะโหลกของมนุษย์ปากที่เบะบึ้งเปิดออกเหมือนจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยงระบุอารมณ์ในช่วงต่างๆได้ยาก มีคำให้การหนึ่งได้บันทึกเอาไว้จากนิสิตแพทย์คนหนึ่งที่เข้ามาลงบันทึกประจำวันกับตำรวจว่าในช่วงบ่ายของวันหนึ่งเพื่อนบ้านข้างๆได้โทรมาเล่าให้เธอฟังว่า ช่วงนี้หมู่บ้านของเธอนั้นมักจะมีของหายบ่อยแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งเธอได้ยินเสียงดังโครมครามเหมือนคนที่กำลังรื้อของจากห้องครัวเพื่อนบ้านคนนี้จึงเดินลงมาเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันอาจจะเป็นโจรขโมยข้าวของ แต่เธอก็ไม่พบอะไรมีแต่ของที่ร่วงกระจัดกระจายเต็มพื้นพร้อมกับรอยเท้าแปลกๆเป็นรอยเท้า2 นิ้วขนาดใหญ่ เธอเองยังนึกสงสัยว่าหัวขโมยนั้นใส่รองเท้าเบอร์ไหนถึงได้ทิ้งรอยเท้าไว้ในลักษณะนี้ จนตอนดึกของวันเดียวกันประสบการณ์ที่เพื่อนบ้านได้เล่าให้เธอฟังนั้นก็ได้เกิดขึ้นกับตัวของเธอเอง เธอเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเธอค่อยๆเดินลงมาดูในมือกำไม้เบสบอลของพี่ชายเอาไว้แน่น และโดยไม่ทันได้ตั้งตัวเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินฝ่าความมืดเข้ามาหา แน่นอนว่าเธอกรีดลั่นจากนั้นเธอก็สลบไปโชคดีที่ไม่ได้เป็นอะไรอย่างอื่นมีเพียงข้าวของแตกกระจายและขวัญที่กระเจิงไปในความมืดเท่านั้น ในค่ำคืนที่ดึกสงัด ไร้ผู้คนสัญจรเหมือนในยามปกติ กลุ่มวัยรุ่นจำนวน3คนผู้ต้องการผันตนเองมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ลองตามข้อมูลที่ได้จากอินเทอร์เน็ต ที่มี user หนึ่งที่มีชื่อว่า Nerd City ระบุเอาไว้ในการสำรวจอุโมงค์รถไฟใต้ดินเมื่อ3วันก่อน ว่าพวกเขาได้ยินเสียงคล้ายกับคนกำลังร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมานดังออกมาจากส่วนที่ลึกของอุโมงค์รถไฟใต้ดิน ที่อยู่ภายใต้เมืองนิวยอร์ก พวกเขาพยายามตามไปที่ต้นเสียงแล้วเพราะคิดว่าน่าจะเป็นคนไร้บ้านที่อาจจะกำลังได้รับบาดเจ็บ แต่หนทางนั้นก็ซับซ้อนและลึกลับคดเคี้ยวมากอีกทั้งยังมีแต่ความมืดเท่านั้นภายในนี้ ทีมของ Nerd City จึงล่าถอยก่อนจะหลงทาง วัยรุ่นผู้อยากเป็นยูทูบเบอร์กลุ่มนี้จึงสนใจที่จะนำเสนอเนื้อหาที่กลุ่มของ Nerd City ทำไม่สำเร็จ พวกเขาใช้เวลากว่า 50 นาทีในอุโมงค์อันมืดมิดแห่งนี้จนไปถึงพิกัดที่ Nerd City ได้กล่าวเอาไว้และใช้เวลาอีก 30 กว่านาทีจนไปพบเข้ากับกองเลือดและเศษเนื้อของชาย3คนที่มีสภาพขาดรุ่งริ่งราวกับกระดาษที่ถูกฉีกโดยเนื้อมือของอมนุษย์ กลิ่นเลือดส่งคาวและคละคลุ้งในขณะนี้เสียงแมลงวันกระพือปีกดังราวกับว่ามากันทั้งกองทัพ ทั้งสามตกใจมากและตัดสินใจเก็บภาพเพื่อจะนำไปแจ้งกับตำรวจ ก่อนจะรีบวิ่งหนีออกมาซึ่งเมื่อเลี้ยวกลับไปที่ทางแยกหนึ่งในอุโมงค์หนึ่งในนั้นก็ได้อัดคลิปวิดีโอไปด้วย และบังเอิญพบเข้ากับชายปริศนาคนหนึ่งที่สวมหน้ากากและถือมีดอยู่ในมือกำลังหันกลับมาทางพวกเขาชายคนดังกล่าวพูดออกมาด้วยเสียงที่ดูวิกลจริตแบบขั้นสุดท้าย ซึ่งเหมือนจะเป็นชื่อของเขาเองที่มีชื่อว่าราวดี้ จากนั้นทั้งสามก็วิ่งหนีกันชุลมุน The Wallbender เขาเป็นมนุษย์ปกติแต่ตัวของเขาเป็นสีขาวเทา เหมือนว่าจะมีตาและปากที่เล็กไม่มีจมูกในขณะที่แขนมีขนาดยาว หญิงคนแรกที่พบเขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเช้าวันที่ 11 สิงหาคมเมื่อ2 ปีก่อนก่อนหน้าที่เธอกำลังจะออกไปทำงานกะดึก ช่วงขณะที่เธอกำลังเดินไปที่ลิฟต์นั้นเธอก็ได้ยินเสียงใครคนหนึ่งดังขึ้นว่า เธอฉันว่าเธอลืมปิดเตาแก๊สในห้องนะกลับมาปิดก่อนไหม เธอหันกลับไปมองทางต้นเสียงทันทีก่อนที่เธอจะให้การต่อว่า เราทั้งคู่มองหน้ากันมันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดใจ แล้วคนที่เรียกฉันเมื่อครู่ก็ค่อยๆจมหายเข้าไปในผนัง และทันทีที่เธอกลับจากการทำงานซึ่งก็เลิกงานในตอนเช้าเธอจึงได้ทำการย้ายหอพัก ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รับฟังเธอก็เห็นด้วยที่เธอจะทำแบบนั้น Good Boy ปกตินั้นฝรั่งมักจะใช้เรียกหมาแมวแต่ Good Boy ของ Trevor Henderson นั้นมีลักษณะเหมือนสุนัขที่มีขนสีดำ ดวงตาสีฟ้าที่ไม่มีรูม่านตามันมีขนาดใหญ่และล่ำมีขายาวเข้าออกสถานที่ต่างๆได้เหมือนว่าแล้วแต่ว่ามันอยากจะเข้าที่ไหน โดยมากนั้นการแสดงออกของมันเหมือนจะกำลังกรีดร้องทำหน้าโหยหวนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเมื่อชาวเน็ตนิรนามรายหนึ่งได้ถามเทเวอร์เกี่ยวกับเจ้ากู๊ดบอยนี้ในช่องทาง Tumblr ของเขาซึ่งเป็นช่องทางที่คล้ายๆกับ Facebook หรือ IG อะไรแบบนี้ แต่เทเวอร์ก็ตอบสั้นๆแค่ว่ามันไม่ใช่สุนัขเอาที่แน่ๆก็คือมันก็คงจะดุร้ายและเป็นอันตรายกับมนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่มีเอกลักษณ์ตัวนี้มีชื่อว่า Headlight หรือไอหัวแสงไฟ คนแต่ละท้องถิ่นบางครั้งก็เรียกชื่อไม่เหมือนกันพวกมันส่วนมากจะมีผิวสีเทา แม้จะดูบอบบางแต่ร่างกายกลับมีความทนทานสูงมาก มากกว่าสัตว์ประหลาดทั่วๆไป เพราะมีสารเคมีเฉพาะตัวห่อหุ้มอยู่ในทางการแพทย์เรียกว่าอะโรเมติกไฮโดรคาร์บอน ซึ่งเป็นสารที่มีอยู่ในธรรมชาติแต่สำหรับเฮดไลท์นั้นกลับมีอยู่ในตัวถึงหลายชนิดโดยตัวผู้นั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวเมียและจะส่งกลิ่นที่รุนแรงในช่วงเวลาฤดูผสมพันธุ์ แสงสว่างที่หัวของมันนั้นบางสายพันธุ์จะมีแสงที่สว่างมากและจะไม่มีวันสว่างน้อยลงจนกว่าพวกมันจะตาย โดยปกติแล้วมักจะแฝงตัวยืนเนียนร่วมกับเสาไฟฟ้าทั่วไป และเมื่อเหยื่อเดินผ่านเข้ามาใกล้ก็จะถูกมันทำร้ายได้เพื่อใช้เป็นอาหารแบบปุ๋ยอินทรีย์ สิ่งมีชีวิตตนนี้เป็นสิ่งทรงภูมิจากต่างมิติที่เทเวอร์ระบุเอาไว้ว่า มีผิวหนังที่เหมือนกับกล้ามเนื้อสดๆแปะกันเอาไว้ตามร่างกายมีปากสองปากและตรงส่วนกลางหน้าอกนั้นจะมีช่องที่คล้ายๆกับซิปที่น่าจะเอาไว้ใช้สำหรับร่างต้นมุดเข้าไปในขณะที่สวมใส่เปลือกนี้ ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าสิ่งมีชีวิตนี้ดำรงอยู่อย่างไร และมีวิวัฒนาการที่สูงกว่ามนุษย์แค่ไหน เพราะการปรากฏตัวของมันนั้นแทบจะนับครั้งได้เลยทีเดียว The Pink Man เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายแมงมุมขนาดใหญ่ เมื่อโตเต็มวัยจะมีความสูงเกือบ10 ฟุต จากที่เห็นมันอาจจะมีเพียง4ขาหรือมากถึง8ในบางตัว ซึ่งขาของมันนั้นเหมือนจะมีเลือดเปรอะเปื้อนอยู่ตลอดเวลา มันมีผิวหนังที่แห้งกร้าน ครอบคลุมไปทุกส่วนของร่างกาย อย่างไรก็ตามจากสัดส่วนร่างกายทั้งส่วนล่างและส่วนบนนั้นดูเหมือนจะไม่สัมพันธ์กัน และมันคงมีขนาดที่ผอมมาก ใบหน้าของมันนั้นมีรูจมูกที่มีขนาดเล็ก เหมือนรูนั้นอาจจะมองเห็นในระยะไกล ลูกสาววัย7 ขวบของครอบครัวฮิลสันได้พบมันครั้งแรกในห้องนอน เธอกล่าวเอาไว้ว่าฟันของมันเปรอะเปื้อนกับบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับเลือด ดูแล้วน่าสยดสยองมาก ดวงตาขนาดใหญ่กำลังจ้องมองมาที่เธอ เสียงน้ำหนักที่กดลงไปที่พื้นไม้ดังลั่นเอียดอาร์ตในเวลากลางคืน ทำให้เธอได้ตื่นขึ้นในกลางดึก โชคดีที่เธอกรีดร้องลั่นบ้าน แล้วมันเองก็ดูเหมือนจะตกใจกับเสียงนี้ จึงถอยกลับและหายไปในที่สุด สัตว์ประหลาดตัวนี้เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ที่หลอมรวมกับนกฮูกขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง มีขนปกคลุมอยู่ทั่วทั้งตัว ซึ่งขนเหล่านี้มีเลือดชโลมอยู่เต็มไปหมด มันมีดวงตาสีดำสนิท และมีรูม่านตาสีขาวเล็กๆ สำหรับการมองเห็นในตอนกลางคืน มันมีริมฝีปากและฟันที่เหมือนกับมนุษย์ รวมไปถึงยังสามารถพูดภาษามนุษย์ได้อีกหลายภาษา เลือดที่ปกครอบคลุมตรงแขนไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเลือดของมันเอง หรือว่าเป็นเลือดของเหยื่อที่มันออกล่า ข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาดนี้ ถือว่ามีค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยทีเดียว เกี่ยวกับ Anxious Dog ที่เป็นสัตว์ที่มีสีเผือก มีตา มีริมฝีปาก และฟันที่ค่อนข้างคล้ายมนุษย์ สันนิษฐานได้ว่าร่างกายส่วนล่างนั้นน่าจะผอมและขาดสารอาหาร เหมือนกับร่างกายส่วนบนนั่นเอง แขนและมือของมันนั้นเหมือนมนุษย์ แต่ก็ยาวกว่ามาก เวลาที่มันวิ่งไปตามพื้นในบ้านของผู้คน มักจะมีเสียงเล็บกระทบกับพื้น เหมือนสุนัขเวลาที่เล็บยาวจนเกินไป น่าเสียดายที่ไม่มีข้อมูลระบุเอาไว้ ว่ามันเป็นอันตรายกับมนุษย์หรือไม่ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลอนก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ